สวัสดีครับ สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับวันนี้เปลี่ยนแว่น <laughs> เพราะอะไรเอ่ย หมาที่บ้านมันซนซนแว่นตาโดนหมามันเอาไปกัดเล่น <laughs> เลยต้องวันนี้เปลี่ยนเป็นแบบนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัดเนาะ อ่ะเมื่อวานซืนไม่ได้มาวันหนึ่งนะฝนตก คือช่วงนี้เนี่ยฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจอากาศมันขมุกขมัววันนี้ก็มีฝนอีก เนาะ เออแล้วเนี่ย เอ่อท่านจุกหลานอาชัยอ่ะสวัสดีครับอ่าท่านจุกหลานอาชัย ถามว่าหลวงปู่ทิมเนื้อขาวใช่ไหม นี่เนื้อขาวแบบ พิเศษ ด้านหลังเนี่ยเป็น อ่าอะไรนะขี้ผึ้งแล้วก็มีตะกรุด ทองตะกรุดนาคแล้วก็ตะกรุดเงิน อืม นี่นี่เป็นของคอลเลกชันเก็บสะสม แล้วก็เป็นอีกเนื้อหนึ่ง นี่เป็นเนื้อขาวที่ ออกเป็นแก่น้ำมัน นะครับเออออกเป็นแก่น้ำมัน แล้วก็ นี่นี่เป็นทาบอลทองเนื้อขาวทาบอลทองนะครับ อืม อ่าเนี่ย นะครับแล้วก็ที่บอก เนื้อเหลือง นี่เนื้อเหลือง แบบนี้ที่ แนะนำ นะครับอืม คือ Khn phạn หนึ่งห้าเนี่ย เป็นพระที่ จะบอกว่าอะไรอ่ะ จะบอกว่า กลุ่ม คนขายพระที่เป็นพวกสมาคมนะครับ ตีเหมาเลยตีเหมาเลยว่าเป็นพระเก๊แต่ กลุ่มหนึ่งห้าเองเนี่ย นะสมัยที่ปีห้าหก ห้าหก ห้าเจ็ดนะ นะครับที่ผมเนี่ยก็ได้ออกมา ชี้แจงออกมาต่อต้านความคิดของสมาคมที่บอกว่า หนึ่งห้าเก๊นั่นน่ะมันไม่ใช่เพราะมันมีทั้งของแท้และมันมีของเก๊เนี่ยของเก๊มันจะเป็นแบบนี้ลักษณะกระด้างนะครับไม่มีความ คือ คือถ้าคนดูเป็นน่ะนะเราเราจะเห็นถึงความแตกต่างระหว่างความ การผลิตนะแล้วก็ องค์พระซึ่งมีความหนึกนุ่มสวยงามอ่อนช้อยกับความแข็งกระด้างเนี่ยมันมันต่างกัน นะครับเห็นไหม ถึงแม้ว่า จะ ก๊อปปี้พิมพ์ออกมา เพื่อที่จะหลอกมือใหม่นะครับคนที่ไม่เคยมีไม่เคยเห็นไม่เคยเล่นไม่เคยสัมผัสไม่เคยได้ส่อง ก็จะถูกกลุ่มหนึ่งห้าด้วยกันนั่นแหละครับนะที่แตกขยายออกมาเนื่องจากว่าพอพอหลังจากที่สมาคมมัคคุเทศก์เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ สมาคมพระเครื่องเนี่ยเขามาตั้งโต๊ะประกาศนะบอกว่า หนึ่งห้าเก๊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 โอ้โหมันก็เลยเกิด เกิดอะไรอ่ะเกิดการเรียนรู้ แล้วก็เกิดการตั้งคำถามว่า ทำไม หลวงปู่ทิม สร้างพระขุนแผนปีเดียวเองเหรอแค่ปีหนึ่งเจ็ดเท่านั้น ใช่ไหม จะมีพระแท้ก็คือขุนแผนหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ทิม ที่ออกมาพร้อมกับเหรียญต่างๆแล้วที่สำคัญอะไรรู้เปล่าในหนังสือขออนุญาตจัดสร้างที่คุณชินพรน่ะไปขออนุญาต ทางวัดจัดสร้างนั้นน่ะ ไม่มีรายการจัดสร้างพระเนื้อผง แล้ว พระเนื้อผงมันมาจากไหน แล้วกรณีที่มีการสร้าง ศาลาการประเรียง สร้าง อุโบสถ วัดละหารไร่นั้นอ่ะ มันปีอะไร ใช่ไหมแล้วคนที่ไปทำบุญเนี่ย เป็น เซียนพระหรือว่าเป็น ลูกศิษย์สายทหารอย่างพลเรือเอกชลอเกิดเทศอย่างเงี้ย ใช่ไหม เห็นไหมว่าไอ้ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในวัดละหารไร่เนี่ยมันถูกทำลาย อ่า แล้ว เพื่อนๆก็พอจะรู้ใช่ไหมว่า หลวงปู่ทิมอิสริโกเนี่ย เป็น เกจิอาจารย์ที่ มีชื่อเสียงนะครับได้รับการนิมนต์เข้ามาปลุกเสกในกรุงเทพมหานครเนี่ยหลายพิธีนะแล้วก็ พิธี ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเนี่ยก็รู้สึกว่าก็มีลายนามของหลวงปู่ทิมอิสริโกด้วยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า พิธีอินโดจีนมีไหมไม่น่าจะมีนะพิธีอินโดจีนเพราะว่าหลวงปู่ทิมมรณภาพในปีหนึ่งแปดใช่ไหมตอนนั้นอายุแปดสิบหกปี แปดสิบหกปี มีความเป็นไปได้ใช่ไหม แต่ที่แน่ๆคือวัดไผ่ล้อมวัดอะไรแถวระยองเนี่ย ท่าน ท่านไป ปลุกเสกด้วยใช่ไหมท่านไปช่วยออกให้วัดกระบอกขึ้นพึ่งของหลวงพ่อทาบ ท่านไปช่วยทำปลุกเสกของ หลายๆที่ แต่ทำไม การสร้างพระของวัดละหารไร่ถึง ไม่มี แล้วมารอให้ชินพรซึ่งเป็นศิษย์ครอบครูคนเดียวอ่ะสร้างให้ เห็นไหมรอจนปีหนึ่งเจ็ดนั่นน่ะจึงจะมีการสร้างโอ้โหออกเป็นชุดใหญ่ชุดโตมโหฬารเลยนะใช่ไหมมีทั้งเหรียญนั่งพานเหรียญ ไอเสมา เหรียญเจริญพรบนเจริญพรล่างแถมมีนิทานบอกว่าเหรียญเจริญพรล่างเนี่ยพอปั๊มไปได้สักพักหนึ่งอ่ะมันชำรุดใช่ไหมก็เลย ต้องสร้าง แม่พิมพ์เจริญพรบนก็คือแก้แม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ใช้ในเวลา เวลาที่แก้แม่พิมพ์นี่วันหนึ่งเพราะว่ามี มีคำสั่งบอกจาก หลวงหลวงปู่ทิมบอกว่าถ้าทำไม่เสร็จเนี่ยก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้น คือ มันเป็นเรื่องตลกที่เมื่อก่อนเราฟังแล้วเราเชื่อเลยอะว่าการแก้บล็อกแม่พิมพ์เนี่ยที่เลื่อน แก้ไขไอ้เจริญพรล่างเนี่ยไปไว้เจริญพรบนเนี่ยมันใช้เวลาแค่ สิบห้านาทีหรือว่าครึ่งวันเท่านั้นทำ ตลกไหม เห็นไหมด้วยด้วยวันนี้เนี่ยเราได้รู้ความจริงแล้วว่าเฮ้ยการสร้างแม่พิมพ์แก้แม่พิมพ์เนี่ย มันต้องใช้เวลาเป็นเดือนแล้วกว่าที่ จะได้รับการอนุมัตินะการยอมรับจาก หลวงปู่นะมันต้องเอาพิมพ์เนี่ยไปให้หลวงปู่ดูว่าเออ พร้อมที่จะทำหรือเปล่าก็เหมือนกับพระของไอ้ หลวงปู่จือพันธมุตโตเนี่ยใช่ไหม ป๋อง บอยหรือใครก็แล้วแต่ที่จะสร้างเนี่ย ไปขออนุญาตใช่ไหมมีหนังสือออกจะสร้าง นะแล้วที่สำคัญคืออะไรต้องเอาตัวอย่างไปให้ท่านตรวจพิจารณาเออหลวงพ่อทองก็เหมือนกันใช่ไหมเอาตัวอย่างไปให้ตรวจพิจารณาว่านี่นะจะทำเป็นรูปแบบอย่างนี้อย่างนี้นะรูปทรงออกมาเอาเหรียญตัวอย่างไปให้ดู กว่าจะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปแล้วตอนนั้นอ่ะปีหนึ่งเจ็ดเนี่ย ใช่ไหมปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ทิมเนี่ยก็สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหมแล้วพอปีหนึ่งแปดเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยท่านต้องเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมจนกระทั่งท่านมรณภาพ แล้ว เพื่อนๆก็คิดดูว่า ขุนแผนเนี่ย ถ้าไม่มีการสร้างมาก่อนปีหนึ่งเจ็ดนะ ก็แสดงว่า ใครใครที่มุสาใครโกหกใครหลอกลวง คือมันเล่นเป็นชุดเดียวแล้วไปไปมามานะพอเราไปดูไม่ใช่พระของหลวงปู่ทิมด้วยซ้ำไป เป็นพระของ ใครก็ไม่รู้เนาะไปค้นหากันเอาเอง แล้วทีนี้ การที่เราเจอพระขุนแผน นะแล้วเราตีว่าเป็นขุนแผนหนึ่งห้าเนี่ย มันก็ต้องพิจารณาว่า เก๊แบบนี้นะครับ แท้แบบนี้ เห็นไหม แยกแท้เก๊ได้ไหม ถ้าแยกแท้แท้เก๊ได้เราก็จะปลอดภัย คือการละครั้งหนึ่งมีมีอยู่ว่า ผมได้พบด็อกเตอร์คนหนึ่งนะแล้วก็ได้รับการชี้แนะนะว่าพระขุนแผนหนึ่งห้ามีจริง แล้วก็ด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้ร่วมรวมตัวร่วมกลุ่มนะครับกับ เพื่อนๆที่มีใจรักแล้วก็ศึกษา ก็ได้ตั้งกลุ่ม กลุ่มบ้านค่ายขึ้นมานะครับกลุ่มบ้านค่ายขึ้นมาและภายหลังเนี่ย ก็จะมี นอมินีคนหนึ่งเข้ามาซื้อกิจการของบ้านค่ายไปนะครับแล้วก็ นั่นแหละจึงเป็นที่มาของ บ้านค่าย ที่ มัน มันเพี้ยนมันผิดปกติ คือวันนี้เนี่ยผมผมบอกพวกเพื่อนๆได้เลยว่า พระขุนแผนหนึ่งห้าเนี่ย ที่เป็นของหลวงปู่ทิมจริงๆอ่ะ มันไม่มีเหลือแล้ว นะครับตั้งแต่ปีห้าหกนู่นน่ะ ใช่ไหมห้าหกห้าเจ็ดเนี่ย แล้ว ทำไมโหทุกวันนี้เพื่อนเข้าไปดูเนี่ยโอ้โห มีมรดกของหลวงปู่แจกเป็นลังเป็นแสนเป็นโอ้ คือ ก็เหมือนกับในหีบอ่ะ ใช่ไหมเออ อ๋ออยากจะดูเหรอท่านจุก อยากจะดูเนื้อขาวว่าตะกรุดมีกี่ดอกยันมีรูปร่างอ๋อ ไอ้นั้นเหรอ ยันมีรูปร่างเหรอยันก็ มองเห็นไหม อ่าเดี๋ยวนะ นี่ นี่ยันก็มีรูปร่างแบบนี้แหละ ใช่ไหม แต่เนื้อขาวไอ้นี้มันจะดูยากนะครับนี่ ยันเขาเรียกว่ายัน อ่ายันอะไรอ่ะยันห้าใช่ไหม อ่านี่เป็นยันเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทิม ปกติแล้วจะมียันเขาเรียกว่ายันกระต่ายใช่ไหมยันกระบองไขว้ อันเนี้ย อันนี้เป็น เป็นยันเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทิมอิสลิโก นี่ นะ แล้ว นี่เก๋ นี่เก๋ นี่ เถ เถ อ่า แล้วพอมาดูเนี่ยเนื้อขาวนี้ อืม อย่างเนี้ย แม้ธรรมชาติของของพระเนี่ยมันมันต่างกัน นี่มันแข็งกระด้างใช่ไหม คือพระเก๊กับพระแท้มันมันต่างกันจริงๆเลยนะธรรมชาติ แต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่คนดูเป็นหรือเปล่าเท่านั้นเอง ถ้าดูไม่เป็นมันก็พูดยากอะ ใช่ไหมอันเนี้ย ดูเหมือนเป็นพระใหม่ใช่ไหม อ่าดูเหมือนเป็นพระใหม่ แต่เนี่ยเขามีขี้ผึ้ง อืมอ่าแล้วทีนี้เมื่อวานนี้ที่ติดค้างอยู่ว่า นี่ นี่คือ บูชา สองสี่แปดห้า เพื่อนๆดูนะ ร่องรอยของการเก็บงานอะ การแทงอ่าอะไรนะรอยตะไบอะ เห็นนะเพื่อนๆเนี่ยรอยเลื่อยหรือรอยตะไบอะ เพื่อนๆดูดิ นะ มันอยู่ในพระ ของแปดห้า สองสี่แปดห้าอินโดจีน เราจะเห็นลักษณะแบบเนี้ยแล้วก็จะเห็นอยู่ใน รอยตะไบแบบเนี้ยผมเห็นอยู่ใน หล่อ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าด้วย เนี่ย นะ เนี่ยเนื้อแปดห้าเนี่ย คือตอนนี้แปดห้าเนี่ยเก๋มาเยอะมาก นะครับคนไม่เคยเห็นของแท้ก็ ก็ เนาะเออใช่ไหม อ่า เพราะว่าเนี่ยมันมาเราเก็บมามากกว่าสามปีแล้วอะ ใช่ไหม นะร่องรอยรอยตะไบแบบเนี้ยเพราะว่า บางคนเขาบอกว่ามันมีรอยเลื่อยใช่ไหมเออไม่ใช่มีรอยตัดใช่ไหมก็ก็นี่ไงรอยตัด เห็นไหมรอยตัดที่เป็นรอยรอยเลื่อยรอยตะไบอย่างเงี้ย ก็ ก็เป็นเอกลักษณ์ส่วนหนึ่งนะที่เราจะใช้ในการพิจารณา ใช่ไหมครับ นะ คือในองค์เล็กๆอ่ะมันก็จะมีรอยแบบนี้อยู่เหมือนกัน นะครับ ลักษณะของพระแบบนี้คือพระแบบเทหยอดนะเทหยอด อ่าทำเป็นเหลวๆแล้วเทหยอด นะครับ อืม ส่วนอ่าที่บอกว่าจะให้ดู ที่คล้ายๆกับเนื้อของหลวงปู่จันทร์วัดฉโลก นี่คือพระของ หลวงปู่เทียนนะครับหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี นะครับสิบสองนักษัตริย์ อันนี้ปีสองห้าศูนย์หก สองห้าศูนย์หกแต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะ เนื้อเขาเนี่ยมันเป็นเนื้อของหลวงปู่นาคเลย นะครับแล้วมันจะคล้ายๆกับของหลวงปู่จันทร์ที่เมื่อวานเนี่ยผมให้เมื่อวานซืนเนี่ยผมให้ดู สูตรการสร้างเนี่ยเขาสูตรเนื้อเดียวกัน นะครับ เนี่ยพอเรารู้เราเข้าใจว่าโอ้นี่นี่ หลวงปู่เทียนท่านก็เป็นลูกศิษย์ หลวงปู่นาคนะครับดังนั้นท่านก็ได้สูตรการสร้างเห็นไหมว่า พระของหลวงปู่เทียนเนี่ย นะจะมีสูตรเนื้อเหมือนกันกับวัดระฆัง อ่าเห็นไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ข้อมูลนะที่เราจะสามารถนำไปใช้ในการคิดพิจารณาแยกแยะ และเนื้อหาพระเนี่ย นะ เห็นไหมพระแท้ เนื้อเขามันจะไม่เหมือนของเก๊อะนะครับ เนื้อเขามันแบบดูง่าย ดูง่ายดูสบายตาดูแล้วแบบเออแยกได้คือบางครั้งเนี่ย เรารู้ ว่าพระเนี่ยแท้แต่เราไม่รู้ว่าเป็นของที่ไหน เห็นไหมและเพื่อนๆดูสิว่า ทำไม การสร้างพระถึงจะต้องมีลักษณะของอ่าพระพุทธอยู่ตรงกลางมีฐานสามชั้นและมีซุ้มระฆังแบบเนี้ย ครอบนะเออ แล้ว ถือว่าอะไรถือว่าเขาเป็นพระที่ ได้รับความนิยมใช่ไหมแต่ทีนี้ลูกศิษย์เนี่ยเขาจะไม่ ไม่ทับรอยเท้าอาจารย์ ก็คือว่าเขาจะสร้าง อีกพิมพ์หนึ่งขึ้นมาต่างหากที่ไม่เหมือนกัน นะครับ เห็นไหม เออแล้วเนี่ยอย่างอย่างเนี้ยอย่างนี้เป็น หลวงปู่บุญ นะครับเนี่ยหลวงปู่บุญเนื้อผงยาจินดามณี นะครับเห็นไหม เนื้อผงยามันมันถ้ามันเก่าเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละ เห็นไหมแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้ดูชัดๆนะครับ อ่า แล้วนี่ อันนี้ อันนี้บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับวันนี้ผมเอารูปบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายในหนังสือศึกษาสะสมเนี่ยมาลงให้ดูละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านี่ อันนี้เป็น วัดหลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสองพิมพ์ตื้น นะพิมพ์ตื้นเนื้อชมพู เนี่ยอันนี้ก็เป็นพระมรดกเก่าเก็บอยู่ในบ้านเนี่ย เพื่อนๆดูตลับเนี่ยเป็นตลับรุ่นโบราณ เห็นไหมอ่าตลับตลับพุกรุ่นนี้ก็น่าจะห้าสิบปีแล้วแหละตลับแบบนี้นะ อืมวันนี้ อ่าจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าสมเด็จวัดระฆังที่เป็นเนื้อเหลืองเนี่ย นะมันมีจริงนะเนื้อเหลืองเนี่ย นะ โอ้แต่วันนี้เราคงจะ ไม่ได้ดูแล้วเนาะ รายละเอียด ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชมองค์นี้กันแล้วมาเปรียบเทียบเนื้อหาของ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับสิบสองนักษัตริย์เนี่ยแล้วก็มีอีกองค์หนึ่งใช่ไหม ลืมเอามาหลวงปู่จันทร์วัดฉโลกหลำอ่ะ นะต้องต้องต้องเอาสามองค์มาเทียบให้ดู แล้วจะรู้ว่ามันต่างกัน ใช่ไหมอ่าและอ๋อนี่นี่นี่ นี่ เนี่ย องค์นี้เนี่ยว่าจะไปหาคุณพจน์อานนท์ ให้คุณพจน์อานนท์ช่วย ดูนะว่าแท้ไหมอ่าถ้าแท้ก็จะได้แบ่งปันให้คุณพจน์อานนท์เพราะว่าตัวเองเนี่ยคงจะ ไม่มีปัญญาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ใช่ไหมเออ แหม เพราะว่าผมเห็นคลิป คลิปเนี้ยมันขึ้นมาบนบนหน้าเฟซผมอยู่ตลอดเลยนะครับอ่าผมก็สงสัยว่า เอ๊ะ มีเป็นแบบนี้แต่ ถ้าไปหาคุณพจน์อานนท์แล้วคุณพจน์อานนท์คงจะบอกว่า แบบนี้เนื้อไม่ใช่ผิดเนื้อ นะผิดเนื้อผิดพิมพ์มันไม่เหมือนของ ที่ผมลงคลิปไว้ ใช่ไหมอ้าวไม่เหมือนในคลิปเหรอ แหมก็ที่ลงในคลิปเนี่ยของนั้นมันแท้นะยี่สิบห้าล้าน คนอย่างคุณเนี่ยน้ำหน้าอย่างไอ้คนพันเอ็กเนี่ยมันจะไปมีพระแท้ได้ยังไง ใช่ไหม อ่า มีแต่พระเก๊นะถ้ามีแท้นะผมผมเช่าจริงๆเลยนะ แต่ของคุณเอามาให้ผมเนี่ยมันไม่แท้ไง เออ ก็เนาะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าความเป็นพระแท้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ อะไรอ่ะ เออมันขึ้นอยู่กับอะไรความชอบ ความใช่ มัน ถ้าไม่ชอบมันก็ไม่ใช่ <laughs> มันก็ไม่แท้ ใช่ไหมเออต่อให้แท้เนี่ย ใช่ไหมต่อให้เป็นพระแท้เนี่ย แต่ถ้าเขาไม่ชอบอ่ะ ใช่ไหมหรือต่อให้เป็นพระเก๊อ่ะแต่เขาชอบอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย ชุดของ หลวงพ่อพินวัดอุบลอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นชุดหลวงพ่อพินวัดอุบล เนี่ย นะ โอ้โห อันนี้ เห็นไหมหลวงพ่อพินหลังมะ เห็นไหม อ่าหลวงพ่อลีก็มีแบบเนี้ย เห็นไหมผมก็เก็บ เก็บไว้ อืม เออทีนี้ เนื้อดิน อย่างเนี้ยหลวงพ่ออั้นวัดพระญาตินะครับอ่าสองพันสี่ร้อย เก้าสิบกว่าๆเนี่ยอ่าใครอยากจะได้ผมมีแบ่งนะมีอยู่ สี่องค์ ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่สี่องค์ แบ่งไปองค์ละพันห้าก็แล้วกันนะหลวงพ่ออั้นวัดพระญาติเนี่ย หายากแล้วนะเนื้อดิน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าๆนะผมว่านะ ใช่ไหม อ่านี่ เอาไปไว้ดูก็ได้ว่าเนื้อดินเก่าก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ยประมาณนี้เนื้อดินของ อยุธยาใช่ไหม เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะใครสนใจติดต่อมาได้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดู เรามาดูแบบนี้กันแบบจะจะขยายเนื้อให้ดูกันนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ